ได้แล้วครับได้แล้วครับน้องอ๋อยครับได้แล้วครับ
มาแต่ดุกใหญ่ มาเดี๋ยวไปกัน
เบ็ดโขงสวยนะ
เลยเลยเลย
โอ้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบน้องไม่ต้องรีบ
คืออะไร
เล่นก่อนให้มันเหนื่อยก่อน
ไหนมันติดเข้าไปข้างหลัง
โอ้โหเบ็ดโขงสวยเว้ย
โอ้
นอน
เดี๋ยวเออปล่อยเดี๋ยวมันไปก่อน
โอ้ย
เล่นไปเลยนก มา
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับให้มันเหนื่อย
ยังเข้าดุกแล้วนะ
เผืออ้อยเผืออ้อย
ดุกใช่ไหมน้องเดีย
ครับครับ
ปลาดุกใหญ่
ดุกรัสเซีย
เลยเลยเลย
อือหือ
มันสู้ปล่อยไป
ปล่อยได้
มันสู้ปล่อยไป
มาแล้วมาแล้วพี่ก็ได้ดุกปลาดุกตัวใหญ่แล้วน้อง
เอาไหม เดี๋ยว
เดี๋ยวมันลอยให้มันลอยก่อนนะ
เดี๋ยว
มันลอยขึ้นมาก่อน
เหมือนในหนังสือ40 นาที
เอาละ
เดี๋ยว
เรื่อยๆไม่ต้องรีบเลย
เอาก๊อกสามแล้ว
ลากดังแกรกเลยนะ เอาละครับได้มาแล้ว
แลม
yes
โอ้ ตั้งนี้ก็ได้ ตั้งนี้ก็ได้
โอ้ยจับ
อย่าปลาดุก
อ๋อมีคนตกได้ครับ
ไปเลย
โอ้ปลาดุกพี่ตัวผมไม่หันจับ
น้องอ้อยครับ
มันไม่แต้งเลยดุกเนี้ยจับได้เลย
ของน้องแซนใหญ่กว่า
จอดโอ้แทนได้เลย
น้องแซนใหญ่กว่าใช่ไหมอ๋อ
ผมไม่หันจับว่า
แล้วโชว์คุณน้าเขาหน่อยเลยว่าของน้องแซนใหญ่กว่าเมื่อคืนนั้น
มันไม่เคยแต้ง
อ๋อคนเนี้ยครับ น้อง
นี่คนนี้น้องแซนตกได้คืนนั้น
อ่า พี่ข้าพี่ตัวผมจับได้
จับย่างอย่างเดียวนะ
พี่ข้า
จับได้มันไม่แต้ง
โอเคครับคนตกได้ครับยกนิ้วหน่อยครับ โอ้
ลุกไปลุกตัวดิ
หลุดพอดี ไม่เกี่ยว ระวัง
ส่วนโซนแตง
ระวังเงี้ยระวังเงี้ยเลยพี่ จะเป็นโอเค
นี่มันจะมุดเอียง
ขวาว่ายต้องจับห้างขวาดุกต้องจับหัว
เอาเลยพี่ตัว
โอเคครับ yes